อ้าว สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาเลือกกองหลัง ฝั่งไหนก็ตัวแพงนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เอา หรือเอาก็ได้นะฟานไดก็ดีนะครับ ดีไม่ใช่เล่นเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อไว้นะแต่ซื้อยังไม่ได้เดี๋ยวผมไปซื้อซ้ำอีกทีนะครับอ่ะ ราคาเจ็ดแสน ผมซื้อเมสซี่ไว้แต่ผมไม่ซื้อแล้วนะตอนนี้ ปล่อยทิ้งไว้นะครับนักเตะ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ฟานไดก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับฟานไดเดี๋ยวเอาไว้ที่หลัง วันนี้ผมก็ได้รับเงินมาสามแสนนะครับ ได้รับเงินมาสามแสนนะ แล้วอันนี้ก็คือประจำวันล็อกอินวันใหม่เนี่ยครับ รีเซ็ตในในชั่วโมงนะครับ เหลืออีกสิบห้าวัน โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะ เข้าวิธีชั่นนะครับผมแล้วก็ไปตัวต่อตัวแล้วก็เข้าไปที่เอออันนี้ นี่นะครับผม แมทไม่จัดอันดับนะ ซึ่งผมก็จะฝึกซ้อมไปก่อนนะครับ อ่า ขอตัวไปฝึกซ้อมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับหลังจากที่ฝึกซ้อมมาก็ไม่รู้นะว่าฟานไดเนี่ยได้หรือยังนะครับผม ก็จะไปดูนะครับว่าฟานไดได้หรือยังนะ ถ้ายังไม่ได้ก็เป็นไม่เป็นไรนะครับ อ่าไม่มีจุดแสดงว่ายังไม่ได้นะครับฟานไดยังไม่ขาย ยังไม่ได้ขายตัวนะครับ ฟานไดไม่ขายตัวด้วย ไม่ขายตัวด้วยเหรอ ค่าตัวแพงมากเลย ไม่ขายก็ไม่ขายนะ มันไม่ได้เงิน ตำแหน่ง หลัง ประมาณ เก้าสิบมีแบบความสูงไหมปรับความสูง นั้นก็ประมาณแปดเก้า ราคาหลักหนึ่งแสนซื้อแน่นอนนะครับ คนนี้ ดีครับค่าตัวแพงนะไปซื้อดีกว่า คือเอายังไงก็ได้นะให้ ให้ได้ คนไหนที่แบบเก่งๆอ่ะเก่งๆ อืมตึงๆอะไรแบบนี้นะ ให้อยู่ทีมผมแนะนำ ไม่ผิดหวังนะครับ ทีมผมนี่ไม่เคยแพ้ ยอยอแพ้อยู่หรอกนะครับ บางทีก็แพ้ไม่ได้หลายครั้งนะครับผม ไม่ได้แพ้หลายครั้งหรอกอ่ะ สามตำแหน่งคือไม่เหลือเลยนะครับ เก้าสิบล้านโอ้ยหลายสิบกว่าล้าน โอ้โหอันนี้คือแบบ ฟันได้มาจากได้ บอกเลยว่าเป็นร้อยล้านเลยครับเป็นร้อยเลยล้าน เป็นร้อยล้านเลยนะครับ เสียงโทรศัพท์เข้า อ้าวอันนี้ก็ข้างหลังแบบว่า ตึงๆโหดตึงๆ กองหลัง เอาสัก เก้าเก้า ให้แบบ โอ้ โอ้โน่ทำไมราคามันต่ำขนาดนี้เนี่ยราคาหิ้วกระเป๋าไปซื้อได้เลยเนี่ย ราคาหลักแสนเนี่ย ซื้อได้นะครับผมแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลาออกหรือเปล่านะ ว่าจังสั้นก็ได้ดิ อ่ะ กองหลังหลักแสนก็มีอยู่นะ แสนสองแสนน่ะ อ่านี่ไงไม่รู้ดีไม่ดีไม่ดีนะผมว่าไม่ดีแน่นอนเลย กองหลังสเปนเหรอ ถ้าเออแต่ก็ได้นะ ดี เค อาร์ เพราะว่า ดี เค อาร์ เนี่ย เหนียวนะครับผม ดี เค อาร์ ก็คือนักบอลนั่นแหละ อยู่เออทีมชาติอะไรนะสเปนนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ มาเตะบอลในเกมนี้หรอกนะครับผมแต่พามาดูนี่นะครับผม ดูที่ผมซื้อเนี่ย โอ้โหบอกให้ว่า ต้องเอาทีมชาติครับเชื่อผมเอาทีมชาติ ไม่งั้นไม่ได้นะทีมทีม ภูมิประเทศกัมพูชาไปเลย คือยังไงก็หาไม่เจอนะครับเพราะ นักเตะกัมพูชาไม่มีระดับเก้าสิบเก้าไม่มีระดับแปดสิบเก้านะครับผม นักเตะกัมพูชาคือไม่เหลือนะครับ มีแค่แบบห้าสิบเก้าอะไรแบบนี้ โอเคเรียบร้อย คือกัมพูชาไม่มีครับผมกัมพูชาเข้ามาเฉยๆ เขาเอามาแล้วมันก็เล่นไม่ได้โอ้โห ปวดหัวซะเหลือเกิน บราซิลก็ได้ แต่ก็แต่ก็จะโดนกอง กองหน้าอย่างเมสซี่ตีสิ อืมจะเป็นกองหลังสเปนก็ลองดู อาจจะมีแบบเหนียวเหนียว อาจจะแบบเหนียวเหนียวก็ได้ รีเซ็ต สเปน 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 ไม่เอา ไม่เอาบราซิล ไม่เอาบราซิล ถ้าสเปนนะไม่เอาบราซิลนะ ผมไม่ชอบเรื่องไหนบราซิลเนี่ย บราซิล บราเซนอะไรเนี่ย บราเซน บราซิลเนี่ย ไม่ค่อยชอบ เจ็ดล้านเลยเหรอ เจ็ดล้านเลยบ่อย อันนี้ก็สามล้าน ไม่ได้เยอะนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะดีครับผม กองหลัง ราคา โอ้ย ตีหน้าแข้งทั้งนั้นเลยราคาเนี่ย ราคาแบบไม่มีแบบถูก ไม่กินงบ เยอะ ไม่มีครับ นี่กองหลังแบบคนนี้ ก็คนนี้ แล้วแม่ก็คนนี้นะผมปารีส ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วแบบแปดสิบเอาโอเคนะ เออเรตติ้งเหรอเอาสักเก้าสิบครับเก้าสิบเก้าสิบ no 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 เก้าสิบเก้าสิบ เรตติ้งเอาสักเก้าสิบก็พอแล้วผม เพราะว่ามันจะกินงบเกินไปนะ ผมไม่เอาอะไรเลยนะผมไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะ นี่ไม่เอานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือก คุณภาพระดับตำนาน ที่เป็นตำแหน่ง ตำนานตำแหน่ง อ่ะ อ่ะ ตำนานเขาไม่ได้เล่นตำแหน่งนั้นกันเหรอ ไม่รู้ คนที่เป็นสีเทานั่นแหละครับตำนาน ไม่เหลือเลยครับผมราคานี่ พอเนี่ยไม่ได้บอกเรตติ้งเนี่ยมันก็ ตัวราคาไม่เหลือเลยทีเดียว ไม่เหลือให้ซื้อเลยอ่ะ เอาเรตติ้งสักประมาณ ตัวหนึ่งครับผม จะเจอเยอะหรือไม่ จะเจอเยอะหรือเจอน้อยไม่ได้สำคัญครับ อ่ะสองตัวนี้ผมมีแล้ว ผมจะหาบราซิลอีก คุณภาพไม่ต้องนะครับเดี๋ยวมันจะลังเล โอ้ยนี่หนึ่งล้านแล้วโอ้ บราซิลมีทั้งทีก็ ประมาณนี้แหละครับผม อ่านะประเทศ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  ภูมิประเทศเนี่ยผมทำแบบนี้เนี่ยอาจจะเบื่อกันนิดหน่อยนะครับ ก็นิดหน่อยแล้วนะครับผม อิโมโมซีบุรีลาเว จอม อิมุกิลีสกกาลเน เฮกาโลกีสุรีลิซอกสุริไซ หาแง่จานะฮีนา ยีแล้วก็จะไปหาเจ้าไว้โอ้ไม่ใช่ ไม่พูดดีกว่า สุกี้สุกาสุกาสุกี้ กองหนังบา กองหน้าบราซิล ก็จะมีพี่โรนัลดินญ่าของเรานั่นเองนะครับผม ตัวนั้นกินดอกหญ้านะครับ เอากองหน้าแล้วก็เออประมาณนี้นี่กลางนะครับ คือผมจะเอาเปเล่นั่นแหละถ้าเจอเปเล่ก็เอานี่ครับผม ก็คือผมไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะครับ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ ค่าตัวแพงมาก ไม่ซื้อดีกว่า อืม ทำไมค่าตัวเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ค่าตัวไม่เหลือเลยครับผม ตำนานมาบ้างเปเล่เข้ามา เปเล่มาเลย ไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อเรตติ้งแล้วจะไม่เอาเรตติ้งนะ เออ ยับยับเลยทีนี้ เจ็ดล้านก็มา นี่ไงเปเล่ ว้าว โนนันยินโย พี่ยินโยของอะ โอโน โอเคครับผมจะคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัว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 สัก อืมหนึ่งตาหนึ่งตาหนึ่งตาเพราะว่าเดี๋ยวมันแพ้นะครับแพ้แล้วก็ร้องไห้ อีกนะครับผม ไม่เอาอะไรเงี้ยแบบนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาถือว่ายากนะ ถือว่าเขายากพอสมควรเลยนะครับ เขาถือว่ายากพอสมควรเลยนะถือว่ายากพอสมควรเลยนะที่จะบุกผมเนี่ยเพราะโกผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม โกผมนี่สั่งมาจากอเมริกา หยอกหยอกหยอกสั่งมาจากไหนก็ไม่รู้เลยครับผม นี่โกผมสั่งมาจากประเทศไม่รู้แล้ว ไม่รู้ประเทศอะไร โกเขาสั่งมาจากไต้หวันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมสีเทาแบบนั้น นี่ซัดทีเดียวซัดทีเดียว โอ้โห โกเขาคือแบบไม่ได้เลยอะครับผม โกเขาคือแบบโอ้โห โกแบบไม่เหลือเลยอะไม่เอาเก็บตังค์ไปซื้อโกบ้างเลยครับผม ไม่เก็บตังค์ไปซื้อโกเลยนะ คือโกนี่ผมก็เก็บตังค์ โอ้ไม่เหลือเลยนะครับ ตังค์ ตังค์เจ็ดแสนผมหายไปเลยอะ จริงนะครับผม ไม่ใช่หกแสนหรือเปล่าจำจำไม่ได้แล้วนะครับว่ากี่บาท บอกให้ว่า บอกให้ว่า นี่เข้าประตูอย่างสวยงาม เรียบร้อย นี่ชูนิ้วโป้งให้ชูนิ้วโป้งให้ นี่ อะไรครับเนี่ย อุ้ยเริ่มขึ้นมาแล้ว ไม่น่าเล่นสเต็ปเลยแม่ล่ะ เออโอ้ยคุณเป็นอิสระ เรียบร้อย จูลีจูลีจุลาจุลาอะไรนะ เออเรียบร้อยเฮ้ เออ พี่โรนัลโดแต่สองมาเหอะ สิบลูกสิบลูกสิบลูกครับผมสิบลูกกันนะตึงเกินครับ ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทอ๋อก็คือถ้าเราเล่นโหมดดวลตัวต่อตัวก็คือจะได้เงินด้วยใช่ไหม อ๋อถ้าเล่นโหมดตัวต่อตัวนี่ถ้าไม่ชนะนี่ก็ อย่าบอกนะว่าเมื่อถ้าไม่ชนะ ก็ไม่ได้เงิน หรือเปล่า หรือว่าได้เงินอยู่แล้วแต่มันจะหักห้าพันหักครึ่งหนึ่งอ๋อไม่รู้นะครับโอ้โหคลิปในวันนี้ก็ถือว่าเหนื่อยมาก หรือเปล่านะครับผม โอเคครับคลิปสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ